ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับผม วันนี้ผม teysanook นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหานะครับ ของเกม World of Warplanes นะครับผมที่หลายคนประสบปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของค้างที่ updating to Hangar หรือว่าอัปเดตสู่หน้าโรงเก็บเครื่องบินนะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่เป็นการ loading หลังจากที่คุณเล่นไปอย่างน้อยหนึ่งตาเนี่ยปรากฏว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงบัญชีคุณได้ด้วยตัวเกมตามปกตินะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนนะครับผมแต่อันดับแรกครับผมขอให้คุณดูตรงจุดนี้ก่อนครับว่านี่คือ setting ที่ของเครื่องนะครับผมว่าจะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาที่เราจะทำต่อไปนี้นะครับ ก็คือว่า 1 ก็คือเป็นส่วนของที่เป็น format ไทยแล้วก็เป็น Thailand นะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่ในของแท็บ administrative นะครับผมที่จะเป็น non-unicode program เนี่ยเราตั้งเซตภาษาไว้ที่ไทยหรือ Thailand นะครับผมไทยไทยของ Thailand นะครับผมซึ่งถามว่าเกี่ยวอะไรกันครับผมส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาของการเปิดตัวเกมครับผม อันนี้ผมขอเซตแค่ก่อนนะครับว่าเรายังไม่ได้เปิดอะไรอยู่ ต่อไปเราจะเปิดตัวเกมตามปกติ โดย setting ตามที่เราขึ้นให้เห็นเมื่อสักครู่นะครับผมก็คือในส่วนของที่ region นะ เปิดให้ดูทีหนึ่งตามนี้นะครับ เปิดเลยนะสักครู่นะครับครับผมในปัจจุบันนะครับผมปัญหา updating to Hangar เนี่ยไม่น่าจะเจอแล้ว เนื่องจากว่าทีมงานเหมือนกับว่าเขาทำให้มัน support กับ format ของประเทศไทยไปแล้ว เชิงว่า support คือหมายถึงว่า support ในการเรียกข้อมูล แต่ข้อมูลอาจจะแสดงผลเป็นฟอนต์ที่เขาเรียกว่าตัวอักษรสี่เหลี่ยมนะครับผมที่เราเห็นกันที่เราชอบแซวกันนั่นแหละนะครับผมซึ่งตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเสียงมาขึ้นหน้า loading เหมือนกับ loading ตัว UI ไม่ผ่านครับ ถ้าคุณไปเช็คในตัวส่วนของ log file คุณจะพบว่าคุณจะไม่สามารถ ไม่ใช่คุณตัวโปรแกรมที่คุณลงไว้เนี่ยจะไม่สามารถเรียก UI ได้นะครับผมซึ่งตอนส่วนนี้เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะรู้แล้วมีปัญหา แต่ไอ้ครั้นคุณจะไปเปลี่ยนใน region แน่นอนว่าหนึ่งคุณไม่อยากเปลี่ยน เพราะคุณใช้โปรแกรมอื่นอยู่ อย่างเช่นโปรแกรมทางบัญชีอย่างอื่น ที่มันต้องใช้ non unicode ตั้งให้ language เป็นภาษาไทย เข้าใจได้เป็นปัญหาที่ทุกคนเจอกันสองคือร้านเกม ร้านเกม คุณเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนได้ แต่เมื่อคุณ restart เครื่อง เนื่องจากว่าเขาใช้โปรแกรมพวก phishing ต่างๆ ที่จะทำให้เรียกข้อมูลมาจากเครื่องหลัก เอามาโคลนใส่เครื่องเรา มันเลยทำให้ว่าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ครับ มันก็กลับไปภาษาไทยตลอดนั่นแหละ แก้ยังไงดีล่ะคราวนี้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในตัว description เนาะ ผมไปเจอตัวนี้มาครับว่าแน่นอนว่าเราก็ไปหา emulator สิ ที่จะ จำลองว่าให้ เหมือนกับจำลอง environment หรืออะไรอย่างเงี้ยให้การตั้งค่าภาษา เวลาเราใช้โปรแกรมมันก็ให้เฉพาะโปรแกรมนั้นนะตั้งค่าภาษานั้นๆไป มักจะนิยมใช้ในพวกเกมญี่ปุ่นหรือเกมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเกมจีนในพวกนี้อยู่แล้วโปรแกรมจีนโปรแกรมญี่ปุ่นที่เขามีภาษาของเขาเนาะ ดังนั้นเราก็กดโหลดจากหน้านี้ครับผม คุณลอง search หาดูก็ได้ของ ผมไม่กล้าอ่านชื่อเขาเลย มันชื่อน่าจะเป็นทางชื่อทางจีนเนาะแต่ไม่เป็นไรก็ Locale Emulator ครับผมพิมพ์อย่างนี้ไปก็ได้ กดดาวน์โหลดมาครับกดดาวน์โหลดมาปุ๊บ ดาวน์โหลดอะไรมาเก็บปุ๊บแตกไฟล์ให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ผมจำลองว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ แตกไฟล์ให้เรียบร้อยคลิกขวาแตกไฟล์ที่แตกออกมาได้โฟลเดอร์มาปุ๊บเข้าไป ก็ install ตามปกติครับ ผม run administrator เนาะ แล้วก็ install for current user ไปหรือว่า install for all user ไปก็ได้ถ้าคุณมีสิทธิ์ของแอดมินนะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็install for current user ไปตามนั้น ปุ๊บแล้วทำไงต่อล่ะ พอ install เสร็จแล้วครับผม สิ่งต่อไปที่คุณจะต้องทำก็คือว่าคุณจะต้องทำไงก็ได้ให้ โทษนะครับ คือมันจะแจ้งว่าเอ้ยคุณต้อง restart เครื่อง หรือ restart ตัว Windows Explorer มา เราไม่ต้อง restart เครื่องครับ restart เครื่องก็หายดิถ้าเกิดเป็น Internet Cafe เนาะ เราก็เลย กดไปที่นี่ครับ Task Manager ขึ้นมา เปิดหน้าต่างขึ้นมาแล้วหาคำว่า Windows Explorer แล้วกด restart ครับ แค่นี้เลย เปิด ขึ้นมาใหม่ละ แล้วก็พับไปกลับไปที่หน้าตัวหน้าจอที่เราลงเกมไว้หรืออะไรอย่างนี้ไว้หาดู แต่ตอนแรกสิ่งที่ต้องทำนะครับผมปิด Wargaming Game Center ตัวเก่าไปก่อน หาจากนี้นะครับผมขวาล่าง แล้วก็หาไอคอนของ Game Center ของ Wargaming นั่นแหละแล้วก็กด Exit ไป ปิดเรียบร้อย ลองเช็คดูทีก็ได้ว่าปิดไปหรือยัง ถ้าปิดแล้วเรียบร้อยก็โอเค หลังจากนั้นคุณทำอะไรต่อ คลิกขวาครับ ใน2 Windows 10อ่ะมันอาจจะมีให้เลือกเลย แต่ถ้าของ Windows 11 นะครับผมคุณต้องกด Show More Option ก่อนมันถึงจะแสดงให้เป็นหน้าต่างแบบ เป็นตัวเลือก แบบ Windows 10 เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตรงนี้จะมีขึ้นมาแล้วว่าเป็น Local Emulator อันนี้คือแสดงว่าเราลงติดตั้งสำเร็จแล้ว Restart ไอตัว Explorer เสร็จแล้วนะครับผม เริ่มแรกเดิมทีเขาผมจะมีแค่ Run in Japanese แล้วก็ Run in Japanese Admin ซึ่งผมคิดว่า Japanese ไม่ไอ System Local ของที่เราตั้งเป็น Japanese เนี่ยก็ไม่น่าเป็นปัญหาคุณกด run ได้เลย แต่ว่าเพื่อให้มันลื่นไหลเนาะในเชิงว่าเราก็ลองไปแก้ดูว่า เราจะลองแก้ดูสิ แก้ไขดูสร้างตัวโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้วกันเป็น Run in English นะครับผม ก็คือกดไปที่ Modify Application Profile ครับผม แบบนะ ไม่ใช่ดิ อันนี้สับไอ้นี่ เราต้องทำ global ผมแนะนำให้ทำ global ติดไว้เลยดีกว่า ขอโทษทีครับ เนี่ยทำสดเลย นี่นะครับผม พอเราไปเลือกที่ global แล้วเนี่ย เราจะสามารถสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่ได้ อย่างตอนนี้ผมก็สร้างไปเช่นว่า เราลอง setting ไปเลย เป็นไอเดีย เป็น English เป็น United Kingdom ไหม English United Kingdom เนาะ ของ British เนาะ แต่เวลาไทยนะ เราอยู่ที่ไทยนี่ จะได้ไม่มีปัญหา ผมเลือกกดให้เป็น Run as Administrator กด 3 อันแรกนี้หมดเลยนะ เผื่อไว้ แล้วผมก็ Save As เพื่อสร้างโปรไฟล์ใหม่ ผมบอกไปว่าเป็น English UK นะครับผม แล้วผมก็เซฟ มันเซฟอยู่แล้วแหละ ผมก็เซฟไปรอบนึง แล้วผมก็ลอง run ดูเลย นะครับผม run เนี่ย run ในโปรไฟล์ของ English UK นะ ตอนนี้เนี่ย Game Center มันควรจะเปิดอยู่ภายใต้ของ Emulator แล้ว แต่สังเกตดูนะ มันไม่เห็นอะไรผิดแปลกไปเลย ก็เหมือนแค่ว่ามี Emulator ขึ้นมาแฝงขึ้นมาแค่นั้นเอง แล้วเราก็กด Play ไป ลองดูดิ กด Play เปิดตามปกติ มาหรือยัง ดูดิ มันจะมาไหม น่ะ ได้แล้ว ผมมองว่าไม่มีปัญหาแล้วนะ เราเล่นได้ตามปกติแล้ว ลองเล่นดูสักเกมหนึ่งไหม แต่ว่าอย่าเสียเวลา เอาเป็นว่าณตอนนี้คือเข้าหน้าโรงเก็บเครื่องบินได้แล้ว ผมถือว่าเราแก้ปัญหาผ่านแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเล่นอ่ะ ก็แจ้งมาได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ผมลองให้ดูให้แค่ว่ามันเข้าหน้าโรงเก็บเครื่องบินได้แล้ว ตามนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ แต่ว่าก็เชิงผมไม่แน่ใจว่ายาวไหมผมไม่เห็นนาทีว่าเราอัดไปกี่นาทีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไร ก็ลองทำตามดูนะครับผมได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนะครับ โอเคครับผม ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ กับ teysanook นะครับผม สวัสดีครับ